ดาราสาวชื่อดังประกาศมีแฟนแล้ว เชื่อคนนี้คือรักแท้ พาชีวิตดีขึ้นทุกด้านจริงๆ คบหาดูใจกันแล้วจ้า ระหว่างดาราสาวทายาทหมื่นล้าน เอวา ปวรวรรณ วีระภุชงค์ หรือเอวาตลกหกฉาก และยูทูบเบอร์หนุ่มเนท มายเมทเนท หลังจากค่ำคืนที่ผ่านมา หนุ่มเนทได้เซอร์ไพรส์กลางเวทีมวย ขอสาวเอวาเป็นแฟน ท่ามกลางคนดังและแฟนคลับมาร่วมงานยินดีสนั่น ล่าสุดสาวเอวาได้เคลื่อนไหวแล้วจ้า โดยการโพสต์คลิปนาทีถูกขอเป็นแฟนลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความระบุว่า หนูมีแฟนแล้วค่ะ ขอบคุณพี่เนทที่คอยดูแลหนูดีมาตลอดในทุกๆเรื่อง ทำให้หนูโตขึ้นและมีความสุขในทุกๆวัน ตั้งแต่ที่ได้รู้จักกัน หนูคิดไม่ผิดที่เลือกพี่เนท ต่อมาเป็นโพสต์ภาพคู่น่ารักน่ารักพร้อมข้อความระบุว่า แม่เคยบอกว่าถ้าจะคบใคร ให้รักได้ครึ่งหนึ่งที่แม่รักก็พอ เพราะเท่าที่แม่รักไม่มีหรอก พี่เนทคือคนที่รักได้เกินครึ่งที่แม่รัก คือคนที่ดูแลหนูดีมากๆ เหมือนเป็นทั้งพ่อ ครู เพื่อนสนิท พี่ชาย เป็นทุกอย่างในคนเดียว แต่เหนือสิ่งอื่นใดเขารักที่หนูเป็นหนู และเราเข้ากันได้ดี เหมือนเจอจิ๊กซอว์ที่หล่นหายจริงๆ มีคนบอกว่าถ้ามีความรักต้องทำให้ชีวิตดีขึ้น ต้องดีกว่าที่เราอยู่คนเดียว และการมีพี่เนทเข้ามาในชีวิตทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นในทุกๆด้านจริงๆ หนูเชื่อในรักแท้และรักนิรันดร์เสมอ เชื่อในคนดีที่รักเราจริงและจะไม่ทอดทิ้ง และเชื่อว่าวันหนึ่งรักที่เราให้คนอื่น จะกลับมาหาเราในที่สุด และหลังจากความรักที่ไม่ดี รักที่หนูเป็นฝ่ายให้อย่างเดียว วันนี้หนูเจอแล้ว รักที่หนูได้รับมากกว่าที่หนูให้อีกด้วยซ้ำ ท้ายที่สุดแล้ว ถ้าเราเป็นคนดี สิ่งดีๆ ก็จะย้อนกลับมาหาเรา และสิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นดีเสมอ